ทุกคนก็ต่าง enjoy เวลาที่พ่อทำคอนเทนต์ โอเนื้อเย็นมิเชลอย่าโกรธ รอพี่ตรงนั้น ที่หน้าล็อบบี้ตอนเช้า ได้ไหม
คืออะไร
ฉันเพียงแค่จะขอ full support ฉันแค่อยากจะขอ
มันเห็นปะลูก
full support หนูไม่ได้มองไป
ไม่กล้องมันเห็นไหม
ไม่เห็นหนูไม่ได้แพนไปหาแม่ค่ะฉันแค่อยากจะขอ หนูเริ่มมองแล้วตอนนี้หนูเริ่มสังเกตให้แม่ละ ว่ามันจะเห็นไหมนะ อ่ะ แม่ฉันดำดำมองมอง ตอนพ่อเก็บตัว เฮ้ย ใครมา
เขามาตามไม่หรอบอกแม่อาบน้ำโป๊อยู่
แม่อาบน้ำอยู่ แล้วบอกให้หนู นั่นไปเบิ่ง ผู้ใดน้อมากดกิ่ง ไม่มีใคร บ่มีใครเด้อ หรือว่าจะเป็นอเช ไม่กล้าที่ เฮ้ยและอยู่
เยเชลอยู่ไหน
พี่มิเชลแอบอาบน้ำโอ้อาบจริงๆบอกว่าอีก10 นาทีตามไป ให้เธอไปก่อนแล้วส่ง location มา แม่ฉันจะไป มองแฟด อีกแล้วสินอสินอ ลูกก็คงรอ อันนี้ที่นอนแม่ หนูหันไปทางนี้ไม่ได้
Discover Phuket with Marriott Bonvoy. 30 brands, endless experiences. Book your next stay at Marriott.com to get our best rates guaranteed. Members always get the best rates, along with exclusive benefits and rewards wherever they go. Get the best travel benefits at our 30 extraordinary brands at Marriott.com.
ฉันไม่ได้ถอดจมูก แต่ว่ามัน มีแค่นี้ เธอก็คงรู้ดีแล้วเธอก็ยังจะถาม <laughs> แม่พาร้องเพลงทำไมเนี่ยหนูร้องไม่หยุดเนี่ย ฉันไม่เคยถอดผ้าเลยนะ ก็จมูกฉัน มันจิตริด ก็จมูกฉัน มันจิตริด ขอบอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จมูกฉันโด่งดีไหม ฉันไหว้พระทุกคืน ขอวอนจงเห็นใจ ดื่มน้ำตั้งเยอะ ฉันทำอะไร ขอได้ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนูจะไม่พูดเล่น เพราะทานเก่าของฉัน ไม่มี มันโด่งได้แค่นี้ และดัง
Discover the Maldives with Marriott Bonvoy.
ก็อยากจะโด่งเหมือนฝรั่ง
30 brands, endless experience.
แต่มันทำไม่ได้
Jump in with Marriott Bonvoy TV. 30 hotel brands, endless experiences.
ถามว่าทำที่ไหน จะไม่ทำ ไม่ทำก็ไม่เป็นหยัง ก็ได้
Where can you take me?
ฉันอยากหยุดร้องเพลงตอนนี้ แต่มันเศร้าไม่ไหว ไอรับติ๊กต็อก ฉันจะแอบกินขนมของแม่ ฉันก็ไม่แค่ถึงแม่จะว่า กินไม่กินแม่ก็ด่า ด่าอยู่แล้ว เพราะว่าก็น้อยฉันกิน energy อร่อย อะ
With our award-winning hotel loyalty program, we'll take you to all the little moments you missed about travel.
ฉันเหงาเหลือเกินเหลือเกิน
Welcome to Marriott Bonvoy TV,
วันที่เธอเดิน
where you'll find stories reinvigorate your travel senses
วันที่เธอนั้นเดินไปเข้ากอง
of Discover extraordinary hotels and destinations you'll love.
เธอเก็บตัว
30 hotel brands,
เธอเก็บตัวกับเพื่อนๆเธอเก็บตัว
endless experiences. Marriott Bonvoy,
กับเพื่อนและพ้อง
where can you
ตั้งหลายคน
當餐廳開始臨個客人成個廚房會一個戰場一樣，我係一個中間一個聯絡，
ฉันคิดถึงเธอหนักหนา
諗諗好將亦都好好有完成好嗰件事嘅使命。
อยากขับรถไปหา ทุกทุกหน
我係
ระยะทางนั้นมันไกลพ้น
非常之
เพราะฉันสายตาไม่ดี
覺得媽媽其實就大家共同即係喺個大排檔度做嘢。放咗學之後，我就可以去火鍋店嗰度幫手。
ประจวบคีรีขันธ์
呢係一個好好好
ก็ไม่ไกล
記憶啦，我童年成長一個不可或缺嘅一個。
แต่ว่าใจ
仲有乜嘢？
มันคิดถึง อยากจะเจอกชเบล แค่ครั้งหนึ่ง ก่อนเธอจะไฟนอน
就係我呢個中菜團隊裏邊35人裏邊其中一個嘅
อยากจะไปส่งเธอเข้าก่อน
咁雖然我哋團隊係有好多人，
อ้าว
咁
หมด
我哋做廚師嘅責任，
แล้ว energy ฉัน
做餐廳嘅責任係點樣將呢啲咁即係標準或者有要求嘅菜式帶到俾佢。
อ่านมิ้นไหมลูก เยลลี่นอนหลับไหมหลับ
所以我對我嘅團隊其實係好有要求嘅。早晨多位啊！我每一日朝頭早咧開早會，都會同時分享翻係
จะเล่าให้ฟัง ไม่ได้โปรโมทนะ I love TikTok
我成日都話我係咁會追出品、追出品、追出品。
มีครั้งหนึ่ง
喺我團隊裏邊咧，
คือช่วงนั้นช่วง
我最大嘅角色
ที่ประกวดจังหวัด
我嚟將一班人
หนู
點樣去
คิดว่า
去處理。
หนูต้องมีตัวช่วยเพราะว่า energy หนูมัน drop
擺嗰度呢隻
หนูคิดว่าหนูต้องใช้ตัวช่วย
呢隻
เพื่อนๆก็จะกินเขาจะมีเครื่องดื่มนั่นนู่นนี่ของหนูอะ
需要將客人嘅需要啦，譬如
หนูมาค้น
佢啲味覺嘅要求啊，佢嘅喜好咧，
พบเจอ มันจะเป็นขวดเล็กๆอันนึง มีขายทั่วไป พี่ๆช่างแต่งหน้าบอกว่าให้กินแบบ
起碼佢都知道自己啊！我除咗煮嘢食之外，
เพิ่ม energy หนู
我都知道客人
ด้วยความที่เราอะเป็นมือใหม่วัน final เลยนะ
食物其實除咗我所講係溫飽之外，
ก่อนประกวด ก่ อนขึ้นเวทีประกวด
果腹之外咧，
คือกิจกรรมในคืนนั้นอะฉันก็
傳達感情
จัดไปเลยจ้า
咁嘅聯繫係
ฉันกินผิดขวด
包括同客人啦，包括同
ฉันกินให้ฉันนอนหลับ
呢一個不可分嘅關係。咁呢一個
มันก็ง่วงสิครับวัน final
即係應該係必須要有咯。咁或者我爸爸就成日都講過啦，你
ฉันก็ง่วงเลยจ้าแต่ก็ไม่ได้ง่วงถึงกับหลับ
收客人先，你就必須要整一啲好嘅食物。
แต่มันแค่ง่วงแบบ
咁到而家，
สรุมสรือ
我有我嘅團隊，我亦都堅持將呢個信念
ฉันกินผิดขวด ฉันหยิบขวดม่วงมา
話俾我嘅所有人聽。
ขวดน้อยๆ มันจะเป็น feel แบบ มันก็ไม่ได้ง่วงแบบง่วงว่าง่วงจะเข้าไม่ มันเป็น feel แบบ <laughs> มันนิ่งขึ้นไหมทุกคนมันนิ่งนะคือฉันจะนิ่งมาก มันจะอ่อมเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ ม่วงกับส้มเหรอใช่หนูกินขวดผิด มันต้องขวดส้ม <laughs> มันอื่นๆแกล้งแม่หน่อย ย่านแม่ดา คันอีแม่ฮู้ <coughs> คันอีแม่ฮู้ว่าชูมีผู้บ่าว เรื่องของยาวอีหลี คันพอจับได้อีพอคงเลยตี หัวแต่จบป.4หัวแต่ขึ้นป.4หนึ่งใด คันคุณครูฮู้ว่าเธอมัก คุณครูคงหาคะแนนเรา สิเอาจังใด เรื่องหัวใจเฮา อย่าทันฝ่าวโนเธอ เป็นหมู่กันไปก่อนได้บอก ถ้าหากจริงต้องรอได้ บ่ต้องย้านเฮามีแฟนใหม่ เฮาสิตั้งใจเรียน หนังสือ ย้านแม่ด่า คันแม่นว่าเธอเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจเฮาดวงนี้รู้สึกดีคักอีหลี คันสิมีผู้บ่าวทั้งที ก็อยากสิขึ้นม.4ก่อนสิเปิดใจ ย้านแม่ด่าคันแม่นว่า เธอเข้ามา ย้านแม่ย้านพ่อด่าคันแม่นว่าเธอเข้ามา ย้านลุงป้าน้าอาเพิ่นมองเฮาบ่ดีดอกปานใดคันอย่าครอบอย่าครองหัวใจ
Endless experiences.
ก็ให้เฮาผ่านช่วงวัย เรียนไป ก่อนเด้อ ชูตี้อยู่ป.4 เอง ย่านแม่ด่าขึ้นแม่นว่า
เพลงใหม่หรือเปล่าลูก
ย่านแม่ด่าขันแม่นว่า
เฮ้ยยานแม่ดาน่ารักอะลูก
ย่านแม่ด่าขันแม่นว่าเธอ
ยานแม่ดา
กลัวแม่ด่า
ยานแม่ดา
ย่านก็คือกลัว
No ยานแม่งามมันกำลังน่ารักกันลูกเมื่อกี้
ย่านแม่ด่าขันแม่นว่าเธอเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจเฮาดวงนี้รู้สึกดีคักอีหลี
ว้ายอันนี้นะ
คันสิมีผู้บ่าวทั้งที ก็อยากสิขึ้นม.4ก่อนสิเปิดใจ คือหนูอยู่ม.1เองตอนเนี้ยหนูอยากจะขึ้นม.ปลาย
ลูกเพลงนี้เลิศมากพร้อมเลยลูกอัดเลยยานแม่ดาจืดจืดจ้าจืดจืดจ้าจืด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 เลิศลูก เมื่อกี้ใครตาม พี่ตันเหรอ
พี่เชษ
โอเคพี่เชษ พี่เชษอาจจะต้องยังนะ
หนูลืมเนื้อหมดแล้ว ที่แม่มาเต้นเมื่อกี้ แม่มาเต้นเมื่อกี้หนูลืมเนื้อหมด
Is associated with this player. It's a Swedish. This is a song that gets sung around Old Trafford when we're
เป็นหมู่กันไปก่อนได้บ่ถ้าหากจริงต้องรอได้ บ่ต้องย้านเฮามีแฟนใหม่ เฮาสิตั้งใจเรียน หนังสือย่านแม่ด่าคันแม่นว่าเธอคงมาเฮ็ดให้หัวใจเฮาดวงนี้รู้สึกดีคักอีหลีคันสิมีผู้บ่าวทั้งที
เออเพลงนี้นะลูก
ก็อยากสิขึ้นม.สี่ก่อนสิเปิดใจ ย่านพอได้ คันแม่นว่าเธอเข้ามาอย่าลงป่านะอาเพิ่นมองเฮาบ่ดีดอกปานใด คันอย่าคลอกอย่าคลองหัวใจ ก็ให้เฮาผ่านช่วงวัยเรียนไป ก่อนเด้อ
เลิศลูกเพลงนี้เลยเดบิวต์แล้วก็เดี๋ยวมีแม่เข้ามา featuring ด้วยก็คือเป็นเพลงหนูแต่ว่าก็จะมีแม่เข้ามาแบบ ไอ้ลูกม.สี่ก็โตได้ทันทีบอกเลยว่าวันนี้มันจะโตได้แค่ไหนมันมีความรักในวัยเรียนเหมือนจะเทียนกับสายฝนไงบอกแล้วว่าอย่าทำแบบนั้นไงทำยังไงก็รู้สึกดี
ฉันมีคันห่มฉันมีคันห่มซึ่งก็กั้งเอาไม่ฝนมันตกฉันซึ่งก็มีเสื้อกันฝนอยู่ไงฉันจะมีความรักพรุ่งนี้
พูดภาษาไทยกลางคุณพูด เบิร์ดกัน เบิร์ดหัวกันแล้ว sorry
แม่รังแกฉัน
ผู้
แม่เลี้ยงใจร้าย
ผู้หายเจ็บนะ
แม่เลี้ยงใจร้าย
หายเจ็บนะลูก เจ็บปะวะโดนตรงนั้นเลยปะลูกเจ็บปะ
ไม่เจ็บหรอกค่ะ
ก็นี่แหละ
พกหัวหญิงนะแม่
ความรักในวัยเรียนเหมือนจะเทกับสายฝน
แต่คนฉลาดอย่างฉันไม่สน เพราะฉันกั้งคันหมฉันกั้งคันหม ฉันไม่แคร์
ลูกพี่แฟนคุณอยู่ที่ไหนอะ
อยู่นี่